มีลางสังหรณ์อยู่แล้วว่าต้องเป็นทีมแรก ไม่รู้ทำไมอ่ะมันมี sense อยู่แล้วว่าต้องเป็นทีมแรกแน่ๆแต่ที่หนักสุดคือเนี่ยคนแรก <laughs> ทำไมต้องคนแรก
ดีมากพอยขา โอเค ระวังลูกระวังขึ้นใหม่3ครั้งแล้วเปลี่ยนท่าค่ะ
ท่าสวยแต่หน้าไม่ผ่านนะแต่ท่าสวยดูดิ
หน้าแบบ
ดูดิ
โชว์ของอีกแล้วตลอดเลย พี่หญิงบอกว่ากระโปรงสูงอีกมิลากระโปรงสูงอีกถกขึ้นมากระโดดปุ๊บลมตีกระโปรงปิดหน้า
1 2 3อยาก
เปิดหมดเลย <laughs> น้องมิลาเนี่ยไม่รู้ว่าจะว่าน้องหรือว่าโค้ชดีอะ พี่บอกได้ว่าตอนนี้น้องเขา drop ลงมากเลยอะจากแคมเปญนี้เนี่ยกลายเป็นด้อยสุด
ชุดมีผลเยอะมากค่ะ เยอะมากจริงๆอันนี้มันเยอะมันนอกจากผ้าหนักแล้วแบบมันหลายชิ้น คือถ้ามันแบบว่าไปด้านข้างด้วยกันมันง่ายกว่าไหมแต่นี่ข้างหน้าด้วย ไม่รู้ฉันจะขายอะไร ฉันจะโชว์ตรงไหน ฉันจะดึงตรงไหนทำอะไรก็ไม่ถูก
ก็ดีแล้วแหละที่ไม่ได้มาอยู่ทีมลูกเกด จากเข่าขึ้นไปสวย แต่พอเท้าเนี่ยไม่สวย ต้องพอยเท้าต้องพอยเท้าตลอด
ขาพอยด้วยนะคะ
มันมีองค์ประกอบหลายอย่างคือตัวผ้าเขาก็ต้องพยายามจะทำพี่บอกเลยก็รู้ว่าเขาจะห่วงผ้าหรือเขาจะห่วงหน้าตา
โอเค
ไม่ได้เลยนะเนี่ยคือเขารู้ใช่ไหมว่านี่เขาแข่งอยู่อะ
เขารู้
เขารู้ใช่ไหมว่าเขาไม่ได้เล่นอยู่ในสวนสนุก
พอเป็นคนกลัวความสูงคิดว่าพอมันต้องกระโดดแล้วคิดถึงอันนั้นมันต้องแบบโดดสูงมากอะแล้วมันต้องยิ่งล็อกหน้าล็อกตัวล็อกขามันวุ่นวายไปหมดเลยอะ
สิ่งสำคัญที่ทรายมีและเด่นมากคือความมั่นใจพอมันหายไปมันกลายเป็นทุกอย่าง มันทุกอย่างจบอะ
ดูเท้านะท่าทางจะสวย
สวยมาก
ดีกับสองคนแรก
เราสูงขึ้นได้ไหม เอลซ่า
ก็พอตอนที่กระโดดในหัวคิดอย่างเดียวเลยว่า ฉันต้องสวยนะฉันต้องเหมือนเอลซ่านะ เหมือนไหมแล้วเหมือนไหม
คำว่า let it go คือมันเหมือนกับปล่อยมันไปอะความเครียดความอะไรเงี้ยหญิงว่าน้องจับ inner ของตัวละครตัวนี้ได้ซึ่งทุกคนทำได้ดีอะ 1 2 3ไป ดีมากสวย
ต้องหันเข้าพัดลม
พัดลมใช่
ระวังผ้าปิดหน้านะอย่าสะบัดแรง
เสี้ยววินาทีนะจะได้หรือไม่ได้รูปอย่างเงี้ย มันไม่สามารถ control อะไรได้มากมายจริงๆแล้วอะ
ชุดที่ใส่อยู่อะคะ ชอบนะเวลากระโดดหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่พอกระโปรงมันสอบใช่ไหมคะมันก็ movement ท่าไม่ได้มากมันเลยทำให้บางทีมันอาจจะทำให้ดูตัวแข็งๆอะ
มันยากมากสำหรับหญิงโอ้ ยิ่งหลายๆวีคก็ยิ่งกดดันอะรายการนี้มัน intense มากเลยอะมันเครียดอะ
โอเค
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะเฮ้ยนี่สวยนี่สวย
หันข้าง โอเคดีมาก ดีค่ะทำต่อไปค่ะ
อันนี้ก็สวย
โอเคอยู่แล้วลงมาจ้ะ ลงมา
แอนอะเป็นคนที่มามืดมากเลยนะคะเพราะว่าแอนนี่คือปกติจะดูไม่มั่นใจแววตาไม่มั่นใจตลอดเวลาเลยแต่วันนี้แอนทำได้ดีมาก body สวยมากเวลากระโดดนี่คือเขาแบบ elegant มากแล้วแบบ ดูมั่นใจอะ
ที่เมามาตลอดว่าแอนจะเป็นคนที่เดินออกจากห้องหรืออยู่ในห้องจะแบบฉันทำไม่ได้ฉันไม่เสียโอ๊ยฉันอ้วนฉันไม่เก่งฉันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอขึ้นไปปุ๊บชีแบบกระโดดฟึบขาล็อกลงแบบล็อกแบบทุกอย่างค่ะคือแบบ เขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้วด้วยไหล่สวย body สวยแล้วก็ลงมาแบบ balance ดีค่ะอุ่นใจแล้วมีแอนอยู่มีทีม
เพนนี่เล่นขาหน่อย
เหมือน posture ยัง
ก็สวยแต่ขาไม่สวย
posture ข้างล่างเขาจากขาลงมา
ไม่ได้
จริงแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่า
สวยในเรื่องของทั้งลุคทั้ง
ใช่
แต่ compose มันจะสวยขึ้นถ้าลูกเมื่อกี้แล้วขาให้มันอยู่ระนาบเดียวกันให้มันดูเป็นขาแท่งเดียวเพราะฉะนั้นตัวจะดู slim ขึ้นบางทีเนี่ยไม่ทำเยอะสวยก็ได้
ก็สวยนะรูปแรกใช่ที่รูปตรงๆธรรมดาอย่างเงี้ย
สวยมาก เพลงอะไรที่ชอบตอนนั้นเต้นเลย
มันควรจะเห็นกระโปรงข้างใน
ใช่มันควรจะเห็นขาหน่อยอ่ะ
พลอยก็เห็นพัฒนาของเพนนีพลอยก็ดีใจ วันนี้เขาก็ดีขึ้นภาพลบที่ว่า เขาเป็นคนดื้อหัวแข็งมันก็น้อยลงไปนิดนึงแต่เพนนีก็ยังต้องใช้เวลาที่ต้องปรับตัวเองขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
กึ่งวิ่งกึ่งเดินอย่าลืมที่จะสนุกกับเสื้อผ้าด้วยเสื้อหนูเล่นง่ายที่สุดเลยรู้เปล่า
อันแรกๆก็สวยแต่ว่ามันไม่ได้กระโดดไงมันเดิน
มันเดิน
ปึ๊บพอยเท้าด้วยพอยเท้าด้วย
ต้องจ้ำเขาต้องจ้ำดิ จ้ำสวยกว่าป่ะ
กับคาริสาสำหรับตัวหญิงหญิงมองว่า เป็นดาวเด่นเลยนะ เป็น top 5 ที่หญิงมองไว้เลยว่ามีเปอร์เซ็นต์มี potential ที่จะเป็น The Face มาก ๆ แต่ความที่น้องไม่ดูเพื่อนอะเพื่อนมาโทนแบบ elegance ในขณะที่ตัวเองแบบ lively ยิ้มแย้มอะคือบางทีมันต้องดูเพื่อนด้วยอะเราก็ต้องไปด้วยกัน เพราะเราเป็นทีมเวิร์ก
พลอยความหวังเนี่ยก็ไปอยู่ที่น้องคาริสา แต่ในที่สุดก็ยังทำไม่ได้
สง่างาม elegant
ชุดนี้ก็ไม่ได้ยากนะจ๊ะเพียงแต่ว่าตัวกระโปรงอะยาก
หนูสงสารพี่เจนนี่เพราะว่ากระโปรงยาวมากแล้วก็พี่เจนนี่แบบตัวเล็กมากเลยใช่ไหมคะหนูแบบดูแล้วดูแบบชุดมันหนักอะค่ะเลยตอนเขากระโดดแบบมันไม่ค่อยขึ้น
ไม่ต้องกระโดดเยอะก็ได้ เตะขาขึ้น
พอกล้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวเท้าเนี่ยหรือมือเนี่ยไม่ควรไปอยู่ข้างหน้ากล้องเพราะมันจะใหญ่ มันก็ทำให้ proportion มันเสียใช่ น้องจ๋าขออารมณ์นิดนึง
ก็ไม่รู้ว่าจะโทษน้องหรือโทษ mentor ดี ใครเป็นคนที่เอาชุดนั้นให้น้องใส่มัน สงสารจังเลย
จบลงแล้วนะครับสำหรับทีม 2 ทีมพลอยนะครับ
พี่เห็นความพยายามของทุกคนพี่ดีใจมาก อันนี้ดีใจที่สุดแล้ว ทำได้ดีทำได้ดี ให้มันได้อย่างนี้เซ่
คอยฟังพี่เกดถ้าพี่บอกอุ้ยขนลุก โอเค ตอนนี้กล้องอะ เสย เพราะฉะนั้นอย่ายกหน้าเยอะเกินโดยเฉพาะคนนี้ เอาแบบสวย โก้ เพราะเราอยากให้มันอยู่ใน story เดียวกัน โอเคไป ระวังขาค่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง
ทุกคน born to be เป็นนางแบบ แล้วก็ยิ่งอยู่ในมือของพี่ลูกเกดแล้ว ซึ่งเป็นนางแบบอันดับหนึ่งของประเทศไทยอ่ะพลอยต้องยกให้เขานะ
ลูกเกดเนี่ยเป็นคนที่คุ้นเคยกับการถ่ายแบบบนแทมโบลีนมากที่สุด
เอาขึ้นทำไม ใครเอาขึ้น เพื่ออะไร เอาขึ้นเพื่ออะไร อะ เอาลงมาก่อนอะคนต่อไป เอาขึ้นทำไม ถอดให้เพื่อนเดี๋ยวนี้เลย เอาขึ้นเพื่อ เหมยอยากเงยหน้าเยอะ เอาหน้ามาทางนี้ เปลี่ยนปากมั่ง
ฉันก็เปลี่ยนปากตามเขาทำไมวะ
ก็โรคจิต
เขาบอกเปลี่ยนปากฉันก็
ครบไปยังคะ อันนี้สวย อันนี้สวย
ลูกเกดจะได้เปรียบเพราะลูกเกดทำงานกับหน้ากล้องภาพนิ่ง
ครับ
บ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่าลูกเกด จะมาเช็คที่มอนิเตอร์ รูปที่เราดูผ่านตากล้องอยู่ในมอนิเตอร์
อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นดูอยู่ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มุมเดียวกันกับที่ตากล้องดู แล้วเขาจะแก้กับมอนิเตอร์ เพราะฉะนั้นลูกเกด
เขามองผ่าน
เขาตากล้องนี่คือ ประสบการณ์
สวยค่ะอาลง ผ้าข้างบนไม่ต้องดึงขึ้น เดี๋ยวมันไปเองแค่ดึงสะบัดด้านข้างนิดนึง ถูกมาก โอ้ยสวยขนลุกค่ะพอยเท้านิดนึง
หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาครับ
3 ใน 5 คนของพี่อะ รูป perfect ค่ะ
พี่ฟอร์ดและพี่สัญชัยได้ตัดสินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์รวมๆของน้องๆกันดีกว่าครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของทีมหญิงนะครับ
กลุ่มนี้เนี่ย ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการ control ร่างกาย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือความมั่นใจ
โดยเฉพาะคนนี้เลือกรูปได้ยากมาก เขาหน้าเชิดเนี่ยเส้นเงากรามเขาจะชัดมาก เพราะฉะนั้นมันไม่เสริมให้หน้าเขาสวย รูปทุกรูปเนี่ยมันจะมีก้อนสีดำอยู่ที่คอไม่สง่า
เวลามันไม่มั่นใจปุ๊บ มันส่อให้เห็นในแววตาของเขา ทำให้การเลือกเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ
มาถึงทีมที่ 2 ครับ
ในบรรดาสี่รูปนี้ชอบคนนี้ที่สุดครับดู strong ที่สุด คนที่ weak ที่สุดที่น้องคิดคือคนนี้ครับ
ใช่
ในขณะที่น้องคนนี้กล้าที่จะไขว้ขา น้องคนนี้กล้าที่จะแหกขา คนนี้กระโดดเส้นตรงตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นแท่งอยู่ตลอดเวลานะฮะ และในขณะที่การ control หน้าของเขา control ไม่ได้ เพราะฉะนั้น move หน้าของเขาเนี่ยออกมามันไม่ได้อารมณ์นะฮะ ในขณะที่รูปนี้ติดดีที่สุดแต่ติดอยู่ขา ขาไม่สวย
เหมือนเขากำลังเล่นสนุกอยู่อะรูปเขาจะมีความ สนุกมากเกินไปอะมันยิ้มก็คือฉีกยิ้มมากเกินไปมันไม่ได้ high fashion เลย
ทีมของลูกเกดเนี่ยทีมนี้สัญชัยว่าดูมีความมั่นใจมากที่สุดนะครับ ทั้งกรุ๊ปเนี่ยและในบรรดาทุกคนทั้ง3กรุ๊ปคนนี้เป็นคนที่ strong ที่สุด ดูสง่างามที่สุด
ดู high fashion
ดู high fashion ดูเส้นตัวในการลอยขึ้นมีความมั่นใจ เส้นผ้าปลิวที่สวย
แล้วอารมณ์บนใบหน้าของซาบรีน่าเนี่ยมันส่งพลังออกมาเลย ให้เรารู้ว่าเนี่ยฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแม้ท่านจะกำลังกระโดดอยู่ก็ตาม
ใช่ ถ้าสังเกตดูเนี่ยในบรรดา2กรุ๊ปที่ผ่านมา compose ของคนกรุ๊ปนี้มีเยอะกว่า มันจะมีการบิดการหักสะโพกการกกขาขึ้นมา แล้วก็มีการพ้อยเท้า
Challenge ครั้งนี้นะครับเป็น Challenge ที่ค่อนข้างจะท้าทาย แล้วก็ต้องใช้สมาธิมากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องเป็น Challenge ที่ mentor ทั้ง 3 ท่านเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยที่สุดด้วยนะครับ ทีมที่จะชนะวันนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมลูกเกดครับ
ทีมลูกเกดครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ก็ไม่รู้ว่าแคมเปญต่อไปเขาจะแบบเอาใจขาแดนบ้างไหมหรือว่าเอาใจ acting บ้างหรือเปล่า เพราะว่าถ้าให้เป็น model ทุก week ขนาดนี้ก็คงพี่เกดก็คงชนะทุก week อะค่ะ
พลอยไม่แปลกใจหรอกถ้าพี่ลูกเกดจะชนะ พี่เกดทำได้ดีมากแล้วก็ professional มากๆ
ผู้ชนะในวันนี้นะครับ จะได้ลงใน Official Website ของ Vogue ด้วยนะครับ www.vogue.co.th ครับ
เกดเหรอคะได้ลง
ไม่ใช่จ้ะ น้องๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะน้องๆก็ได้ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่รู้สินะหญิงก็พี่ชนะอีกแล้วนะคะ พลอยจ้าถึงเวลา wake up ทีมหน่อยไหมคะ พี่ชนะอีกแล้วนะคะ